ฝนตกหนักค่ะ ตอนไปยังไม่ท่วมเลยกลับมาท่วมเลย ตอนที่มายังไม่ท่วมเลยฝั่งนู้นใช่ไหมกลับมาในฝั่งนี้ก็ท่วมฝั่งนู้นก็ท่วม
ไปได้ไหมวะเนี่ย
ไปได้รถนู่นไปได้ก็ไปได้ค่อยๆไป มันจะไม่ได้ก็เพราะไอ้รถ บ้าพวกนี้แหละขับแม่งไม่เบาไม่สงสารรถเล็กเบรก
มันจะรีบไปไหนของมันไอ้เหี้ย น้ำท่วมนี่ยังจะแซงเลยเรา เวน
หาดใหญ่หาดใหญ่นะคะ น้ำท่วมแล้ว แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ไปไม่ท่วมเดียว
น้ำขึ้นเร็วมาก
นั่นแหละ
หาดใหญ่สายเก้านะครับใครจะมานะน้ำท่วมแล้ว
ใครจะเดินทางเข้าหาดใหญ่อย่ามานะ แต่ว่าไปสายใหม่ได้
สายเก้าวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ น้ำเต็มมาแล้วสองข้างทาง ใครจะเอารถมาล้างมาได้นะครับ มาล้างบนถนนเลยนะครับ
เขาก็ตกใจนะน้ำท่วมมากตรงนี้ขึ้นสูงเหมือนกันนะ
อืม ครึ่งคันมิดล้อแล้วอะ <laughs> นี่ใครจะเอารถมาล้างมาได้เลยนะครับสายเกาหาดใหญ่นะ
เนี่ยบ้านเขาจะพังก็เพราะแบบนี้แหละ
น้ำแรงมาก น้ำไหลแรงมากเลยนะ ตรงนี้เป็นแอ่งด้วย
จะรอดหรือจะล่วงจะมาดูกันเดี๋ยว
หลุดลงติดสเกิร์ตกัน
ไม่ใช่ไปถึงบ้านสเกิร์ตอุ่นแต่เองเพราะมันหักอยู่กันไหมฮะ
ไม่ได้ให้มา
กลับไปถึงบ้านสเกิร์ตข้างหน้าหลุดแล้วก็แบบ
น้ำเยอะมากรถวิ่งไม่ไปแล้วนะ
น่าว่ารถยนต์นู่นแหละบอกให้เรากลับแม่เอ้ยวิ่งน้ำบานเลยครับ
ไม่รู้จะรีบไปไหนพวกนี้ครับ ไม่มีมารยาทเลย คอยรถเสียกลางทางนะพวกนี้
ไออันหัวล้อ
ใครเอาอ่านน้ำรถมาล้างมาได้นะหาดใหญ่